ทดลองไปแล้วว่าต้องการน้ำต้องการแสง
พืชต้องการน้ำ
ต้องการอากาศใช่ไหมครับเราทดลองใช่ไหมครับ
น้ำ
ต่อไปเราจะมาดูว่าพืชต้องการอะไรอีกนะครับในการเจริญเติบโตนะครับ
ปุ๋ย
ไหนใครพอที่จะตอบครูได้บ้าง
ปุ๋ย ไหวลิง
ปุ๋ย
แม่
อ่ะอันนี้เป็นอะไรครับเห็นอะไรครับ
ป้าเห็น
บ้าน
บ้าน
ครับ
มีบ้านมีอะไรอีก
แล้วก็ต้นไม้สองต้นครับ
มีต้นไม้ข้างรั้วนะครับต้นไม้
เพราะว่านุ่มกินหอยไปด้วย
ลองมองไปรอบๆบ้านเรามีต้นไม้นอกจากน้ำอากาศแล้วก็
มีต้นไม้
น้ำต้นไม้ต้องการอะไรอีกครับเวลาเราจะปลูกต้นไม้ต้องการอะไรอีกในการเจริญเติบโต
บ้านผมมี เป็นพันๆต้นเลย ปุ๋ย
ตอบคุณครู
ปุ๋ย ปุ๋ยครับ
น้ำแสงอากาศมีอะไรอีกไหมที่ต้นไม้ต้องการในการเจริญเติบโต มีใครตอบได้บ้างยก มีใครตอบได้บ้างครับ ดินนะ นี่นอกจากน้ำแสงอากาศแล้วปัจจัยที่ เป็น
ไม่เก๋ทำไมไม่เห็นหน้าเราเลย
เติบโตของพืช มีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับดูรูปด้านนี้คืออะไรครับ นี่
ดูนี่นะคุณครูให้ดูนะ
คืออะไรครับ
ดิน ดินน้ำตาลกับ
เออดิน มากนะครับดิน
ขาวแล้วก็ดิน
พืชยังต้องการดินในการเจริญเติบโตนะครับเพราะว่าอะไร
สีขาว
เพราะว่าอะไรครับ นี่เพราะว่าดินเป็นอะไรครับ เพราะว่าพืชใช้รากในการดูดน้ำและธาตุอาหารในดินใช่ไหมครับรากเห็นเคยไหนเคยขุดต้นไม้ไหมครับมีรากไหม
ดิน ครับ มี
มีทั้งรากเล็กรากใหญ่รากฝอยรากแก้วใช่ไหมครับ ดินพืชก็ใช้รากตัวนั้นนะครับในการดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนะครับขึ้นมานะครับหล่อเลี้ยงตัวเอง ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องแสงนอกจากที่พืช จะสามารถดูด สารอาหาร ผ่านทางรากนะครับ จากดินนะครับ พืชยังใช้แสงทำอะไรได้นะครับบทเรียนก่อนเราเรียนไป พืชยังสามารถ ใช้แสงในการสร้างอาหารได้ด้วยใช่ไหมครับ
มันได้เร็วเลยแม่
ใช่ครับ
จำได้
บอกมากเลย ทำไมเหมือนเขายังทำ
พืช
หนังสือหรือเปล่า
ใช้ดินนะครับ
นั่น
ใช้รากในการดูดน้ำและธาตุอาหารในดินนะครับเพื่อลำเลียงขึ้นมาเป็น ครับต่อมานะครับ ทีนี้เราจะมาทดลองดูว่าสมมุติว่าเราจะทดลองอันนี้ครูสรุปมาให้แล้วนะครับสมมุติว่าเราจะทดลองครับ จะทดลองว่าดิน มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชจริงหรือไม่เราจะทำยังไงบ้างนี่วัสดุอุปกรณ์ นี่มีอะไรครับข้อที่1กระถางต้นไม้ขนาดเดียวกัน2กระถางเห็นกระถางต้นไม้นี้ไหมครับ
ดูนี่
นี่ กระถางที่1กับกระถางใบที่2นะครับ แล้วก็เมล็ดถั่ว20 40เมล็ดนะครับ เราจะหยอดใส่ในกระถางนี้กระถางละ20เมล็ดนะครับถ้า เกิดว่าเราทดลองทรายใส่ทรายเต็มกระถางในใบที่1ทรายรู้จักทรายใช่ไหม
รู้จักครับ
ทราย ดินสำหรับปลูกพืชเต็มกระถางดินก็ต่างจากทรายใช่ไหมครับดินก็อาจจะมีธาตุอาหารผสมปุ๋ยต่างๆนะครับ แล้วก็ใบที่2เราก็จะใส่ดินไปนะครับใบที่1ใส่ทราย ใบที่2ใส่ดินนะครับ น้ำสำหรับรดน้ำ
มะเขือเทศ
นะครับต้นไม้ในกระถางเราก็จะรดน้ำเท่าๆกันนะครับ มาดู นี่ ใบที่1ใส่อะไรนะครับใบที่1
โลก
ใบที่1 เราใส่ดินอะไร
ดิ้ง อะไร
ตาย อันที่สองใส่ดิน
ดินทรายใบที่ 2 ใส่ดิน ดินร่วนดินที่มีพวกธาตุอาหารต่างๆดินจะมีส่วนผสมของปุ๋ยของอะไรเหล่านี้นะครับเป็นดิน นะครับ ดินร่วนที่พร้อมจะปลูก พืชนะครับส่วนอันนี้ใส่ดินทรายนะครับแห้งๆนะครับ
อืม
2อันนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง1กับ2มีอะไรที่เหมือนกันครับ
ก่อนจะมี
มีอะไรที่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
กระถางเหมือนกันไหมครับเท่ากันไหม
อยาก มีว่า ขอไปเปลี่ยนได้ไหม
กระถางมีขนาดเท่ากันไหม
ไม่เหมือน
เหมือน
ก็จับคำถาม
เนี่ยดูคุณครูถามเนี่ย
เราใส่เมล็ดพืชลงไป20เมล็ดเท่ากันไหมครับ
เหมือนจะได้
เราลดน้ำปริมาณเท่าๆกันใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรที่แตกต่างกันนะดินใช่ไหมครับดินอันหนึ่งเป็นดินทรายอันหนึ่งเป็นดิน ร่วนธรรมดานะครับ
อันนึงเป็นดิน
นะครับ นี้เดี๋ยวครู ก่อนไปทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราค่อยไปทำทีหลังหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวให้ค่อยๆตอบคำถามครูไปก่อนนะครับ
คือตอนนี้มูลาลบเลย
คำถามข้อที่ 1ก็คือ กระถางใบที่1และ2มีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันครับ นี่ กระถางมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับเมล็ดถั่ว มีจำนวน20เมล็ดเท่ากัน รดน้ำเหมือนกันได้รับแสง เราไปเอาไปไว้ใกล้แสงที่ที่มีแสงเท่าๆกันนะครับแต่ต่างกันตรงที่อะไรนะ ต่างกันตรงไหนครับ
ดิน
ดิน
ดินนะครับ
ดินครับ
ชนิดของดินอันนึงเป็นดินทรายอีกใบที่2เป็นดินร่วนธรรมดานะครับสำหรับปลูกพืช อ่ะกิจกรรมนี้ที่ครูจะพาทำนี้เราต้องการศึกษาเรื่องอะไรครับ อย่าเพิ่งจดก็ได้
บอก
ศึกษาเรื่องอะไร
ไหนอะตรงไหน
เราดูในจอนี้ก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ
พืชครับ
การเจริญเติบโต
การเจริญเติบโต
เราดูเรื่อง
การเจริญ
ค่ะ
การเจริญ
เติบโต
การ
เติบโตนะครับ
เติบโตของพืชครับ
การเจริญเติบโตของพืชค่ะ
เราดูว่าอะไรที่มีส่วนช่วยในการเติบโตของพืชใช่ไหมครับแต่กิจกรรมนี้เราทดลองเรื่อง การเติบโตของต้นถั่วที่ปลูกด้วยดินทรายกับดิน นะครับกับดินธรรมดาของเรานะดินทั่วไปนะครับเราเพื่อดูว่าดินทรายกับดิน
ดินเพื่อน
ปลูกถั่วกับดินทรายแล้วก็ดินธรรมดาดินร่วนที่เราปลูกพืชเนี่ยมันต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับหากว่าเราทดลองเราก็ทำแบบนี้ครับทดสอบดินดู
อันพระอาทิตย์
ต่อมานะครับ เมล็ดถั่วเขียวในกระถางใบที่1มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใบที่1อันนี้เดี๋ยวครูสรุปมาให้นะครับใบที่1ก็คือใบที่เป็นดินอะไรครับดิน
ดินทรายค่ะ
ดินทรายดูว่าจะมีลัก
ดินทรายกับดิน
ใบที่ 1คือดินทรายมาดูว่ามันจะมีอะไร
ธรรมดา
อาจจะมีลักษณะอย่างไรนะครับต้นถั่วเม็ดถั่วมีการเจริญเติบโตนะครับมีรากงอกออกมามีใบแท้โผล่ออกมา แต่ลำต้นยาวขึ้นไม่แข็งแรงไม่ตั้งตรงแต่โค้งงอนะครับไม่แข็งแรงนะครับที่ปลูกกับดินทรายนะครับ ใบมีสีเขียวอ่อนไม่แข็งแรงนะครับ โค้งงอไม่ตรงไม่แข็งแรงนะครับหากปลูกกับดินทรายนะครับอันนี้ครูสรุปมาให้เลยนะครับ เกิดว่ามีโอกาสทดลองเดี๋ยวค่อยทดลองนะครับ ต่อไปเมล็ดถั่วในกระถางใบที่2นักเรียนคิดว่าใบที่2จะเป็นอย่างไรครับที่ปลูกกับดิน ทั่วไปนะครับดินที่มีสารอาหารแร่ธาตุต่างๆปกตินะครับเป็นอย่างไรครับ
เจริญเติบโตค่ะ
ก็ ฮะ เป็นอะไรนะ
งาม
ถ้าปลูกกับดินปกตินะครับในกระถางที่2นะครับเมล็ดมีการเจริญเติบโตมีรากงอกออกมานะครับ มีใบแท้โผล่ออกมาลำต้นแข็งแรงตั้งตรงนะครับ
ที่มาสา
มีใบ เข้มแผ่กว้างแข็งแรงต่างกันไหมครับปลูกกับดินทรายกับปลูกกับดินร่วนปกติต่างกันไหม
ตาง
ต่าง
ระหว่างดินทรายกับดินร่วนปกติอันไหนที่ปลูกพืชได้ดีกว่ากันนะครับ ใบที่หนึ่งกับใบที่
เรียนรู้
ดินร่วนครับ
สอง
ดินปกติดินที่เราเป็นปกตินะครับไม่ใช่ดินทรายนะครับจะ
แม่
แม่ดิ
แรงมากกว่านะครับ
แม่ แม่
เสียงอะไร
ดังนั้นดิน
โอเคเสียงอะไร
งั้นคำถามต่อไปครับเมล็ดถั่วในกระถางใบใดเจริญเติบโตดีที่สุดครับ
อะไร แม่ ทำไมหนูมองไม่เห็นตัวเอง
ระหว่างใบที่หนึ่งกับใบที่สอง ระหว่างดินทรายกับดิน ปกตินะครับ
ดิน
กับดินนะครับ เพราะดิน
ดินส่วนสิ
มีอะไร เพราะว่าดินมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมครับดินทรายไม่มีธาตุอาหารนะครับเป็นดินแบบแห้งๆกระนะครับ
ก็แค่เอาไว้ทำขนมแค่นี้
ดังนั้นถ้าเราปลูกพืชเราควรเลือกดินนะครับที่มีธาตุอาหารนะครับ
โอ้ เขาทำเลยดิ ตาจังไงปุก
ฮ่า
อ่ะต่อมา
ฮะ แม่ไปไหน
หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำแบบฝึกหัดหน้า
อ๋อ แล้วย่าล่ะ ไม่ออกเลย
40 กับ 41 นะครับ
41
ส่งย่ากับเพียงมาแล้วมาหาหนูเด้อ
นี่อันนี้
หน้า 41 กับหน้า
หน้า41
43 นะครับหน้า44
กูเยอะด้วยที่นี่
เดี๋ยวดูตอบคำถามตัวนี้ไปก่อนนะครับ
ว้า
อันนี้เขาถามว่าเมล็ดถั่วเขียวเมื่อเจริญเติบโตเป็นต้นถั่วแล้วต้องการอะไร บ้างในการเจริญเติบโตที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้
อันนี้เราทำแล้ว
ต้องการอะไรครับ
มาแล้วจ้า
ต้องการอะไร น้ำ
ต้องการ
ไหมครับ
การน้
น้ำ
ต้องการแสง
ำแสงอาทิตย์ค่ะ
แสงแดดต้องการ
ร้อนเลย
แล้วก็ต้องการอาหารด้วย
อากาศใช่ไหมครับ
อากาศไม่ใช่หนูพูดผิด
จะถ่าย
แล้วก็ธาตุอาหารนะครับธาตุอาหาร
มันสบายกว่า
พืช ใช้อะไรในการดูดธาตุอาหารมาครับใช้รากใช่ไหมครับดูดจากที่ไหน
ค่ะ
ดูดจากที่ไหน
ลา ครับ
จากที่ไหนครับ จากดินใช่ไหมครับ
จากใบดิน
กิน
ดินที่มีธาตุอาหารนะครับดูดน้ำดูดธาตุอาหาร จากดินที่มีธาตุอาหารดินทรายได้ไหม
เก็บ
ดินทรายไม่ได้เพราะดินทรายไม่มีธาตุ
ไม่ได้ครับ
อาหาร
หาร
หาร
แล้วก็อุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับอย่างบ้านเราร้อนไหม
ร้อนม
ร้อน
เรา
าก
ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ
ร้อนมากครับ
มากเลยค่ะ
พืชบางชนิดก็ไม่ต้องการอุณหภูมิที่สูงร้อนมากอย่างพวกผักสลัดเราอาจจะต้องสร้างโรงเรือนใช่ไหมครับเพราะว่าต้อง
กล้วย
ควบคุมอุณหภูมินะครับพืชบางทีแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
ต้นกล้วย ต้นกล้วย
ครับ
กล้วยเหรอ
หมูนะต้นกล้วย
ผลการทดลองนี้ก็คือ
กล้วยมีอยู่ต้นกล้วย
เมล็ดถั่วเขียวที่ปลูกในดินเจริญเติบโตมากกว่าปลูกใน
น้ำ
ดินอะไรดิน
ในดินทรายค่ะ
ดีไซน์
ดินทรายที่ปลูกในดิน ปกติที่มีธาตุอาหารนะครับจะเจริญเติบโตได้กว่าดิน
ตกในน้ำแล้วมัน
ทรายนะครับ
อีกวะ
ดังนั้นดินมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชไหมครับ
ไม่
มี
มีนะครับมี เราจะปลูกพืชเราก็ต้องเลือกดินนะครับที่มีธาตุอาหารนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะให้นักเรียนมีคำถามอะไรไหมครับ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ
ครูทำไมตอนนั้นผม
เราเรียนเรื่องอะไรครับ
ทำไมผมเห็น ตอนผมไปนะทำไมผมเห็นต้นไม้มันสีมัน
เรื่อง การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ
ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้โดยเราทดลองอะไรครับทดลอง
ทดลองต้นไม้
ใช้อะไรในการทดลอง
ทดลอง อะไรวะดินไหมคะ
ดินนะทรายกับดินร่วนปกตินะครับเพื่อดูว่าตกลงแล้วที่หนังสือเขาเขียนน่ะมันจริงหรือไม่นะครับว่าดินมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตนะครับอันนี้ฝึกการสังเกตตั้งคำถามแล้วก็ทดลองเหมือนเราไปอ่านมาแล้วมันจริงหรือไม่เราก็ทำการทดลองนะครับโดยใช้วิธี
หรือว่าอะไร ละเอียดดิน
ที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับทดลองแล้วก็มีการจดบันทึกแต่อันนี้ครูสรุปมาให้ครับ
แม่ทำไมแต่ตาพี่ผมยังไงไปเนี่ย
ในการทดลองครั้งนี้เราก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วว่าดินนะครับ
ไป
มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปก็คือน้ำแสงแดดอากาศธาตุอาหารแล้วก็อุณหภูมินะครับ จากนั้นวัน
นะคะครู
ยากไหมในการที่จะปลูกพืชแต่ละชนิดนะครับ
ทำมันเป็น พวกหลุมเลย
ต่อไปเดี๋ยวครับเดี๋ยว
โดนดิ
หลังจาก อันนี้แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับหน้า
ถ้าอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้
ตามที่ครูเฉลยไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับหน้า41กับหน้า
นาที
43นะครับ
ง่วงจังเลยครู
เห็นแบบฝึกหัดหน้า41ไหมครับ
เห็นค่ะ
แม่
ที่มีตัวคำถามเนี่ยครับ2ข้อนะครับ
ไม่ใช่ตามมึงเป็นตุ่มไหม
ก่อนหน้านี้ที่ครูได้ถามเราไปนะครับ นี่ อันนี้ครับ
แหลมกว่า
หน้า41นะครับ2ข้อนี้
ไม่เท่าไหร่
ถ้าขยาวกว่า
ต่อด้วย
ใครแหลม
43ก็คือ
โอ้ยยาวมากเลยอ่ะครูเขียนไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะส่งไอ้วิดีโอนี้นะครับให้ทีหลังอันนี้ยังไม่ต้องเขียน
งั้นหนูแคปรูปไว้แล้วกัน เปิดหน้าไหนนะคะครู
โอ้ไม่ชัดเลย
อันนี้ครูบันทึกวิดีโออยู่เดี๋ยวครูส่งให้หลังจากนี้นะครับแล้วนักเรียนก็ค่อยไปค่อยๆทำครับไม่ต้องรีบนะครับ
ครู
เดี๋ยวครูจะส่งให้หลังจาก
ผมต้องการรีบ
อะไรนะครับ
เพราะว่า
มีคำถามอะไรไหมครับ
ผมอยากรีบ
มีคำถาม
เพราะว่าอะไร
โอเคทางนั้นหนูแคปรูปไปแล้ว
เพราะเหรอ
อื
ไหนใครมีคำถามอะไรครับเกี่ยวกับการเรียน
คุณครูถามมีคำถามอะไรไหม
ไม่มี
มีไหม
พูดดีๆดู
มี
ไม่มีครับ
ครูคะ ไหนนะคะเมื่อกี้
ผู้ปกครองมีคำถามไหมครับ
หนูแคปรูปไว้แล้วนะครู
ไม่มี ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็จะจบ การเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครูก็จะส่ง วิดีโอตัวนี้นะครับไปให้นะครับเพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำแบบ
ครูคะ
ครับ
ครูคะ
ครับ
หนูแคปรูปไว้แล้ว
โอเคแคปรูปเราก็สามารถทำได้เลยไม่ต้องรอครูส่งก็ได้ครับถ้าเราแคปไว้แล้วนะครับ
แท็กให้เรา
ยัง
มีนักเรียนมีคำถามอะไรอีกไหม
ปิงทำอะไรปิง No. No.
โอเคครับถ้างั้นเราก็
ไม่มีแล้ว
จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ
สวัสดีครับคุณครู
ครูอ้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอก่อนใคร และกดถูกใจด้วยนะครับ